ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับ ได้เข้ามานั่งทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ หรือว่าได้เข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาสนทนานะครับกับทุกๆท่านในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมหากท่านชมแล้วนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในแต่ละโอนะครับ มันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกัน ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์หรือว่ากดติดตามหรือหากท่านไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับ ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับ ในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับ ที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับ ฟังดูแล้ว เหมือนว่าจะดีแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะและที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับที่ไป ทำลายความรู้สึกของผู้คนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับการเนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะประมาณนั้นนะครับนะ ก็เป็นนั้นว่าเรา ได้เรียนนะครับนะกันไว้นะครับก็เนื่องจากว่า มีท่านใหม่ๆนะครับมีท่านใหม่ๆเข้ามา รับชมเข้ามา ติดตามกันค่อนข้างที่จะมากนะครับนะก็ เราก็ต้องเรียนกันนะครับนะบอกกันให้ ทราบอย่างนี้นะ เอาแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดนะครับเล่มนี้นะครับนะเป็นมีด พระขันนะครับเป็นมีดพระขันเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสัก 7-8 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็ 14-15 นิ้วประมาณนี้นะ เป็นพระขันที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบขึ้นมานะครับให้ท่านชมเลยดีกว่านะครับนะเป็นมีด นี่นะครับนะพระขันด้ามไม้ฝักไม้นะเป็นพระขันที่ เรียกว่านะครับก็หาดูกันได้ยากเลยทีเดียวนะ เป็นมีดพระขันในยุคโบราณนะครับนะ มีความเขาเรียกว่าทั้งฝักและด้ามเป็นไม้เนื้อแข็งนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ มีดพระขันเนี่ยถือว่ามี ถ้าเทียบกับมีดทั่วไปถือว่ามีน้อยนิดเท่านั้นเองนะมีน้อยนิดเท่านั้นเองนะครับก็ นี่ให้ท่านได้ลองชมนะ นะครับอย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะก็ เมื่อท่านชมแล้วนะครับก็อย่าลืมมาช่วยกันกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะกดติดตามนะ นี่นะครับเป็น มนต์เสน่ห์ของมีดนะครับนะ เป็นมีดดูนะครับมองเหมือนว่าธรรมดาธรรมดาแต่ก็ถ้ามอง ให้เป็นนี่ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดานะครับนะถือว่าเป็นมีดที่นะ มีความคลาสสิกมีความงดงามมากๆเลยทีเดียวนะ นี่นะครับเป็นนะทั้งด้ามและฝักก็ มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความเข้มขลังนี่นะ เป็น รวมด้ามฝักประมาณ 14-15 นิ้วนะครับนะพระขันเล่มนี้นะ นี่นะครับนะเอาล่ะครับในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วนใหญ่ๆหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละ และ2นะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามส่วนที่3นั่นก็จะเป็นในส่วนของใบนะ พอพูดถึงใบนะครับเราก็เดี๋ยวชมกันนะครับนะผมพยายามจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับซูมให้ท่านได้เห็นนี่นะ นี่นะครับเรียกว่าเป็น มนต์เสน่ห์มากๆนะครับที่ท่านเห็นอยู่เป็นการตอกยันนะครับนะก็คือนะโมพุทธายะนะแล้วก็จะ เขาเรียกว่า เต็มไปด้วยอักขระนะครับนะเต็มไปด้วยอักขระเลยทีเดียวนะ เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับนะก็เป็น มนต์เสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นยันตีนะ นะครับเป็นยันตีนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าใบ มีดเล่มนี้เต็มไปด้วยอักขระนะครับนะ เต็มด้วยอักขระเดี๋ยวเรานะครับลอง ชักใบออกมาดูนะครับก็จะให้ท่านดูในส่วนของ ภายในนะดูในส่วนของภายในนะครับ ก็เรียกว่าเต็มนะ ดูความเก่านะครับนะดูความเป็นธรรมชาตินะครับของมีดเล่มนี้นะ ครับก็นะ งดงามมากนะครับต้องบอกว่างดงามมากนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะวาง ในส่วนของฝักเอาไว้นะครับส่วนของฝักเอาไว้ทีนี้ก็ <coughs> นะครับลองมาไล่ดูนะมาไล่ดูในส่วนของ เขาเรียกว่าใบนะครับเต็มๆเลยนะ นี่นะครับเป็น ความงดงามนะครับเป็นมนต์เสน่ห์มากๆนะ เท่าที่ดูนะครับที่ตอกขระเอาไว้นั้นก็จะเป็นบทอิปิโสเรือนเตี้ยนะ นะครับนะก็เป็น เรียกว่าเป็น บทอิปิโสทั้งหมดนะครับที่ ท่านได้มาย่อให้เหลือไว้ในใบมีดเล่มนี้นะครับเพียงไม่กี่แถวเท่านั้นเองนะ นี่นะครับนะตัวอุนะครับตอกไว้บน ปลายของมีดนะครับนะเป็นตัวอุขนาดใหญ่นะ นี่นะครับเป็นมีดที่คมมากนะครับเป็นมีดที่คมมากนะเวลาจับต้อง ระวังนะครับเวลาจับต้องระวังนะ นี่นะครับนะทั้งสองด้านเลยนะทั้งสองด้านเลย นะ เรียกว่า เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แล้วก็เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะ งดงามนะครับนะงดงามมากนะ นะครับผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับก็จะ ให้ท่านได้ชมนะ ให้ท่านได้ชมความเก่านะครับความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้นะ เมื่อชมกันแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ ติดตรงไหนนะครับนะหรือว่าสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะ เป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับนะที่ ตอกเอาไว้นะ นะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับก็คือเป็นบทนี้แหละนะ นะครับ นี่เรียกว่าที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับนะใน กันของมีดนะครับก็จะ ท่านจะเห็นแผ่นตะกรุดนะครับขนาดใหญ่ที่โผล่ออกมานะ เล่มนี้ดูเหมือนจะเป็นมองบางคนก็มองว่าเหมือนกับมีดธรรมดาแต่ถ้ามองให้เป็นนะครับจะเห็นความ ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกนะที่ท่านเห็นขาวๆอยู่นั้นเป็นแผ่นตะกรุดนะครับนะเป็นคราบ เขาเรียกว่า มวลสารนะครับที่ เคลือบอยู่ตรงนั้นนะ นี่นะครับนะ กันถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับเป็นจุดสำคัญนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญเรียกว่าเป็นถ้วยรองรับนะ นี่เป็นถ้วยรองรับนะครับนะ เป็นโลหะนะครับกันนี่เป็นโลหะธรรมดาเลยนะ นะครับนะของในยุคโบราณก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับแผ่นตะกรุดนะครับแผ่นตะกรุดขนาดใหญ่นะ ที่ฝังอยู่ ในกันมีดเล่มนี้นะครับกันมีดเล่มนี้นะเป็นมีดพักขันนะครับเป็นมีดพักขัน ใน ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะ มองให้เป็นก็จะเห็นไปด้วยมนต์เสน่ห์จะเห็นแต่ไปด้วยความเข้มขลังว่ากันง่ายนะ นี่มาชมดูนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นเชือกรัดอยู่นะครับเป็นเชือกรัดตรง โคนของกันนะ ทีนี้แล้วก็นะครับมาดูในส่วนของด้าม <coughs> นะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะก็ ด้ามจะเป็น จำปีนะ ไม่ใช่ด้ามตัดนะครับนะ ก็เรียกว่าเป็น ศิลปะนะครับนะของชาวบ้านนะเป็นศิลปะบ้านๆนะ มีเล่มนี้ได้มานะครับจาก บ้านเขาทองนะเป็น อยู่ใกล้ๆกับ ไม่ไกลจากวัดหนองโพสักเท่าไหร่นะครับนะ เป็นบ้านเขาทอง นะก็อยู่ ห่างจากสถานีนครสวรรค์ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับนะ ประมาณนั้นนะครับนะประมาณนั้นเลยนะเป็นคนที่เคยทำงาน อยู่ด้วยกันนะ เขา แนะนำมาให้ว่ากันง่ายนะครับให้ผมไปดูนะ ในอย่างนี้นะครับนะ พักขันเป็นมีดที่หาได้ยากนะเป็นมีดที่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับนะ อันนี้ก็มา ดูกันมาชมกันนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้มาเวลามาทั้งหมดก็คือ12กับ29วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้าได้ตรงนั้นนะ แล้วก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม ของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ